สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube เสี่ยนายแม็คโคซิ่งนะครับ วันนี้จะพามารีวิวเทรลเลอร์นะครับท้ายลากใครหาไว้ใช้งานนะครับ เนี่ยครับ ใครหาไว้ใช้งานอยู่นะครับ เนี่ยคันนี้ราคาไม่แพงครับ คันนี้ราคาไม่แพง เอกสารอะไรพี่
ดีมากเล่มทะเบียน
เล่มทะเบียนมเจ็ดเก้าไหม
มาเจ็ดเก้าแล้ว
แจ้งมเจ็ดเก้าไว้
แจ้งจอด
แจ้งจอด
แจ้งเลิกใช้เสียบตีทุกอย่างแล้ว
ขอเสียภาษีทุกอย่างแล้ว แจ้งมเจ็ดเก้าไว้นะครับ เนี่ย
เครื่องดีเลยนะ
นะครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องกี่แรงพี่
ร้อยเก้าสิบเอ็ด
ฮะ
ร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าห้า ร้อยเก้าห้า เครื่องร้อยเก้าห้าเนี่ยครับ
เราสิบเกียร์
สองเพลาเนาะ เกียร์สิบ speed ใช่ สองเพลาเกียร์สิบ speed นะครับเนี่ย ไอ้หลงเนาะ แต่ว่าที่แรกเป็นไอ้หลง แล้วก็เปลี่ยนเป็นไฟเตอร์ เนี่ยครับ
เปลี่ยนโอเค
ใช่ เป็นโมเกงนะครับ เป็นไฟเตอร์
เดิน
เดิมนะครับ เนี่ย ไฟเลี้ยวติดหมดนะครับ ไฟหน้าติด นะครับ
ได้
ไฟหน้าติดนะครับ เครื่องนิ่มๆนะครับ เนี่ย ไปหารถไว้ใช้งานนะครับ เนี่ย เนี่ยครับ สภาพ เนี่ยครับ เดี๋ยวให้ดูโดยรวมก่อนนะครับ ให้ดูโดยรวมก่อน เนี่ยครับ สิบล้อนะครับ ขน ร้อยเนี่ยครับ ขนร้อยสี่ได้นะครับ แต่สองร้อยไม่ได้ น่าจะไม่ได้นะ น่าจะนะครับ เพราะว่ามัน เนี่ยครับ เครื่องร้อยเก้าห้าเกียร์สิบ speed นะครับ เน้นนะครับ คันนี้สองเพลา คันนี้สองเพลานะครับ เนี่ย คันนี้สองเพลา นะครับ เนี่ย สองเพลานะครับ เนี่ย ดูนะครับเฟืองท้ายบักเอียบเลยโอ้ ใจมากมิตซูนะครับ เฟืองท้ายมิตซูน่าจะแข็งน่าดูนะครับเนี่ย แหนบนะครับ ดีกว่า มันก็โอเคอยู่ครับ ดีกว่าไปซื้อ หน้ายาวเขาขายสองแสนกว่าแล้วครับ หน้ายาวก็ยังขายสองแสนสามแสนอยู่นะครับ เนี่ย คันนี้ก็เปิดไว้ราคา สองแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ราคาสองแสนเก้าหมื่นบาท เนี่ยครับ สองเพลานะครับ เนี่ยนี่ สิบล้อหลงสองเพลานะครับ ยางก็เนี่ยครับ ประมาณนี้เลยครับ ยางใช้ได้อยู่ พอใช้ได้อยู่นะครับ ยังไม่โล้นมาก เนี่ยใช้ได้อยู่นะครับ ภาษีเนี่ยครับ ประมาณนี้เลยครับ ขนร้อยสี่สิบได้นะครับ ขนร้อยสี่สิบ ร้อยสาม ร้อยยี่นะครับ เนี่ย ครับ หางนะครับเนี่ย หางประมาณนี้เลย นี่ครับ หางประมาณนี้เลยครับเนี่ย เน้นนะครับคันนี้สองเพลาก็เอาไปเติมแต่งหน่อยนึงครับเนี่ย ไปขนรถย้ายไปของตัวเองนะครับ จ้างมันก็แพงเหลือเกินครับเที่ยวละ พันกว่าสองพันนะครับพันห้าสองพันนะครับพันห้าประมาณนี้ย้ายแล้วแต่ใกล้ไกลนะครับ คันนี้วิ่งไกลได้อยู่นะครับเนี่ย ยี่สิบสามสิบโลสบายๆนะครับย้ายย้ายรถตัวเองนะครับ ใครหาไว้ใช้งานนะครับเนี่ย สองเพลา เนี่ยครับ คัสซี เดี๋ยวให้ดูคัสซีนะครับเนี่ย คัสซีจะเป็นประมาณนี้ครับตะหน่อย ให้ดูตามจริงเลยนะครับเนี่ยให้ถ่ายให้ดูเลยนะครับ ใครสนใจไว้ ใช้เป็นของตัวเองนะครับย้ายเป็นของตัวเองได้เนี่ยครับ ไม่ต้องไปจ้างเขานะครับเนี่ยเอาไป เปลี่ยนไม้ใหม่หน่อยนะครับเนี่ยไม้มันดำไปหรือเปล่า เนี่ยครับ นี่ครับ หัวดีอยู่นะครับหัว บางๆนะครับ เปลี่ยนหัวใหม่นะครับ คันนี้ ไฟติดหมดนะครับเนี่ยไฟติดหมด ที่ปัดน้ำฝนก็ติดนะครับ ที่ปัดน้ำฝนก็ปัดได้อยู่ เสียงนิ่มๆเลยนะครับ เสียงนิ่มๆเลยนะครับ เดี๋ยวพาดูข้างบนนะครับโอ้ เนี่ยครับ ภายในนะครับ นี่ เปิดไฟพามา นี่ครับหัวเก๋งนะครับ เกียร์สิบ speed นะครับไอ้หลงเนี่ยครับ เกียร์คล้ายๆ เหมือนเกียร์อีตันเลยเกียร์ดีด นี่ครับ มันมีอะไรบ้างไม่รู้นี่ เยอะแยะมากมาย นี่ครับ นี่ครับ ที่ปัดน้ำฝนก็ใช้ได้นะครับเนี่ย ที่ปัดน้ำฝนก็ใช้ได้ นี่ครับ นี่ แต่ไม่ดังนะครับ แต่ไม่ดังเนี่ยครับ ไปหาไว้ใช้งานอยู่นะ สองแสนกว่าบาทครับเนี่ย สองแสนเก้านะครับ มาต่อรองกันเอานะครับเนี่ย นี่ครับ ว่าจะให้ดูเครื่องเนี่ยนะครับ เนี่ยครับเครื่อง หกสูบนะครับเครื่องร้อยเก้าห้านะครับ เสียงนิ่มๆเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบน อันนี้เกียร์นะครับ เครื่อง สภาพก็โอเคอยู่ครับพอใช้ได้อยู่ เอาไว้เนี่ย เอาไว้ขนรถตัวเองนะครับ สองเผา เสียงนิ่มๆเลยนะครับเนี่ย ใครหาเทรลเลอร์ไว้ย้ายราคาถูกๆนะครับ มาต่อรองกันเอาครับต่อรองกันได้ครับราคานี้ สองแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ มาคุยราคากันได้นะครับ จอดไว้ในร่มอย่างดีครับไม่ได้ใช้ตอนนี้ ขายนะครับขาย สบายๆครับย้ายรถตัวเอง ไม่ต้องไปกังวลนะครับไม่ต้องไปจ้างคนอื่นเขานะครับ ใครหาเทรลเลอร์ราคาถูกๆไว้นะครับ นะครับ สนใจก็โทรสอบถามได้ครับเบอร์โทรศูนย์หกสอง สามสามแปดแปด หกแปด ครับ รถอยู่ราชบุรีนะครับอำเภอบางแพนะครับ ใครสนใจก็มาดูรถได้เลยครับเนี่ย เน้นนะครับคันนี้เครื่องหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับ เกียร์สิบ speed นะครับ สองเพลานะครับสองเพลาเนี่ยครับ สองเพลานะครับยางหน้าเต็มนะครับ ยางหน้าใช้ได้นะครับ ยางหลังก็เนี่ยครับ ยางหลังใช้ได้อยู่ครับเนี่ยมีเส้นนี้ลุ้นเส้นเดียวนะครับ สามเส้นฝั่งนี้ก็ใช้ได้นะครับ ยางหน้าก็ได้อยู่นะครับเนี่ย เนี่ยดอกยางใช้ได้นะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับยางหน้าใช้ได้อยู่ นะ ดูยางหลัง ยางฝั่งนี้ก็ได้อยู่นะครับเนี่ย ไม่ถือว่าโล้นมากนะครับ หรือเนี่ย ยางฝั่งนี้ล่ะ นะครับ นี่ก็โอเคครับพอย้ายได้ครับน่าจะได้เปลี่ยนแค่ น่าจะได้เปลี่ยนแค่เส้นเดียวนะครับอันนี้ก็ยังพอได้อยู่ยางแท้นะครับไม่ใช่ยางเราดอกนะครับ เนี่ยครับน่าจะพอได้อยู่ได้น่าจะเปลี่ยนแค่เส้นเดียวนะครับ ยางเนี่ยครับ สองเพลาก็โอเคนะครับเนี่ย สบายสบาย นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ใครสนใจก็โทรสอบถามได้เลยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ